ขอเชิญชวนประชาชนร่วมส่งภาพถ่ายเข้าประกวดจากงาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ภายใต้หัวข้อ ความรัก ความสามัคคี ความกตัญญู ลูกทำเพื่อแม่ และความมุ่งมั่น ภาพถ่ายที่ส่งเข้าประกวดจะต้องเป็นภาพในกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ที่บันทึกภาพระหว่างวันที่ 25 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ปี 2558 เท่านั้น ชิงรางวัลชนะเลิศ โล่พระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ส่งภาพเข้าประกวดและติดตามรายละเอียดได้ที่ www.bikeformom2015.com หรือ Facebook Bike for Mom 2015 หมดเขตส่งภาพถ่ายเข้าประกวดภายในวันที่ 23 สิงหาคม ปี 2558 ประกาศผลการตัดสินภาพถ่ายวันที่ 5 กันยายน ปี 2558 ที่ www.bikeformom2015.com ภาพของท่านคือภาพแห่งวันประวัติศาสตร์ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่